วันนี้พาเด็กๆมากินไอติมค่ะ โอ้โห มีชุดถ้วยไดโนเสาร์ให้สะสมด้วยนะคะ แบบนี้ก็ถูกใจเด็กๆเลยนะสิ
นี่นะคะ นี่ของน้องปิมเลือกตัวนี้นะ ของน้องปิมเลือกตัวนี้ ของพี่คุณเลือกตัวนี้ เดี๋ยวไอติมมาเดี๋ยวจะสั่ง
แค่เห็นน้ำลายก็ไหลแล้วค่ะ
ว้าว มาแล้ว ชอบไหมนี่โบราณ อุ้ยหก อันนี้อยู่ในชุดท็อปปิ้งไง มาแล้วมาแล้วอ๋อตกแต่งตกแต่งโอ้โหโรย ดีไหม โอ้โห น่ากินอ่ะกินด้วยนะ
โคตรเยอะเลย
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
มีโคตรเยอะเลย
ปิมโรยอีกหน่อยไหม โบราณโบราณ
โคตรเยอะเลย
โคตรเยอะกินหมดไหม โอ้โห นี่นี่นี่ โอ้โห ของพี่น้ำนะคะ นี่ แบบนี้อุ้ยน้องพิมเอามือเลยเหรอ นี่ โบราณเน้นๆ ดูดู ยอด เฮ้ย อร่อยวะ อร่อยวะ นี่เลย โบราณสมใจไหม โอ้โห นี่น้องวิมชอบไอ้เม็ดเม็ดนี่กินไอติมก่อนลูกมันละลาย กินไอติมก่อน นะคะ ฮัลโหล อร่อย โอ้โห เทท็อปปิ้งหมดแล้วเหรอ สุดยอด เฮ้ยใยอะไรเนี่ย ใยอะไรเต็มไปหมด เฮ้ย มีแมงมุมอยู่ที่นี่เหรอ เฮ้ย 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 นี่ แมงมุมชักใย แมงมุมชักใยอยู่ตรงนี้ มาดูแล้วทุกคน มาดูแล้ว น้องพิมน้องพิมดูแล้วแมงมุมชักใยอยู่ที่นี่
ไม่มีอ่ะ
นี่ไง แมงมุมปีศาจพี่คุณ อ้าย แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา อ้ายพี่นะทำอะไรนะเฮ้ยไม่เอา อี
ไม่ใช่แมงมุมจริง
ตัวเดียว ของปลอมไม่ต้องกลัว ของปลอมนะคะทุกคนไม่ต้องกลัว
น่ากลัว เวะ
เฮ้ย จับดู นุ่มนิ่มนุ่มมาก
เฮ้ย
เฮ้ย ดึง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 
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย